พี่ยาไม่ได้ใส่ถุงมือนะทุกคนเพราะคิดว่าไม่มีเห็ด โอ้ย โอ้ย โอ้ยทุกคน โอ้ย วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ย่าก็อยู่ที่ป่านะคะ พี่ย่ามาดูเห็ดนะคะว่าเขาออกหรือยังเนาะ อย่าตกใจกันหน้าสดนะคะทุกคนค่ะ ก็ตอนนี้ก็เห็ดก็เริ่มมีทยอยออกมาบ้างแล้วนะคะ ก็ที่พี่ย่าได้ตอนนี้คือรัชชุรานะคะ รัชชุราดอกเบ้อเร่อเลย แล้วก็มีเห็ดเกลือ แล้วก็มีได้เห็ดตับเต่ามาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีเห็ดเอ่อ มีเห็ดผึ้งน้อยขาแดงด้วยจ้ะพี่ย่าจะไปทำเชื้อเนาะ ไปค่ะ โอ้ my god โอ้ my god อีหยังนั่นอีหยังนั่นสูดูนั่นทุกคนโอ้ยพี่ย่าอยากจะกรี๊ดอยากจะกรี๊ด ทุกคน ทุกคนเห็ดออกแล้วค่ะอุ้ยทุกคนอย่าหาว่าพี่ย่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ อุ้ยดีนะที่มาวันนี้นี่นี่อีกดอกนึง นี่ดอกนึงทุกคนนี่ดอกนึงโอ้ยอุ้ยอุ้ยคุณพระเห็ดออกแล้วเพื่อนๆมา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  ทุกคนตรงนี้อีกดอกนึง ตรงนี้ดอกนึงโอ้ยตรงนี้เน่าแล้วจ้ะอันนี้เอาไม่ได้โอ้ยเสียดาย โอ้ย โอ้ยทุกคน โอ้ย วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะเพื่อน วันนี้วันที่สิบเจ็ด เวลาห้าโมง ห้าโมงตรงค่ะ โอ้โหทุกคน โอ้ย โอ้ my god ทุกคน อุ้ยดีนะวันนี้ที่มาแอบดู ตะกี้นี่ได้ดอกใหญ่แต่ว่า ใหญ่แล้วแบบแก่มากเลยค่ะพี่ยาไม่ได้ใส่ถุงมือนะทุกคนเพราะคิดว่าไม่มีเห็ด ทุกคน ทุกคนค่ะ ดูค่ะ เจ๋งอ่ะทุกคนอุ้ยพี่ยาไม่ได้เอามีดมานะจ๊ะเดี๋ยวไปค่อยไปตัดแล้วเมาส์มอยกันเนาะอุ้ยดีใจจังเลยดีใจจังเลยเดี๋ยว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 ตรงนี้เป็นเห็ดอะไร ตรงนี้เห็ดอะไร โอ้ใบไม้ปะโถเอ้ยดีใจหมด เห็ดผึ้งน้อยโอ้แก่มากแล้วเอาไม่ได้ เห็ดผึ้งน้อยจ้ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดผึ้งน้อยขาแดง พี่ย่าจะไปทำเชื้อแล้วหว่านไว้ที่สวนของพี่ย่านะคะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดปี วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะทุกคนนะ เอาไปทำเชื้อเห็ดค่ะ นี่อีกดอกนึงจ้ะ เห็ดผึ้งน้อยขาแดงนะจ๊ะ โอ้ได้เก็บเห็ดแล้ว นี่อีกดอกนึงค่ะ อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ เห็ดผึ้งน้อยขาแดง พี่ย่าจะเอาไปทำเชื้อนะจ๊ะ โอ้ย ดีใจ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน เห็ดผึ้งน้อยขาแดง อันนี้เห็ดผึ้ง โอ้ยุงยุงยุง ยุงจ้ะยุง ยุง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  เก็บเห็ดครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะทุกคนนะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะ เอาไปทำเชื้อจ้ะทุกคน อันนี้ใช่ไหมโอ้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 ล้มล้ม นี่ดอกนึงค่ะ ได้เห็ดอะไรเอาหมดนะคะวันนี้ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ พี่ย่าจะเอาไปทำเชื้อนะคะทุกคน การเก็บเห็ดครั้งแรกของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะคะทุกคน เย้ ได้เห็ดลัชชูราขอเห็ดหรือว่าเห็ดเห็ดหน้าแร่บ้านเรานั่นเอง อร่อยค่ะทุกคน แกงอร่อยค่ะ กรุบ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 เลยแหละ อันนี้พี่ย่าจะเอาไปกินนะคะ ไม่ทำเชื้อ อู้ยุงเยอะมากเลยค่ะทุกคน ทุกคน พี่ย่ากำลังจะออกจากจากป่าก็เลยถอดถุงมืออีกแล้วนะจ๊ะ พอดีมาเจออีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดรัชชูรานะคะ ทุกคน ดอกเบ้อเริ่มเลยค่ะ ป่ามันแห้งนะคะ แต่ก็ยังมีเห็ดให้พี่ย่าเก็บนะ ดีใจจัง งั้นเราเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ ไปตะกี้นี่กะว่าจะกลับบ้านแล้ว ก็เลยเหลือบตามาเห็น ก็เดี๋ยวเราเดินต่อกันจ้ะ เจออีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน เย่ เห็ดหน้าแรกค่ะ งามงามโอ้ยยุงก็เยอะค่ะเพื่อนๆ อันนี้โอ้ยเหี่ยว นี่ก็เหี่ยวจ้ะทุกคน เหี่ยว เหี่ยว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  โอ้ย เสียดายจุง ไว้เหมือนเดิม โอ้ยดอกนี้ได้ ดอกนี้ได้ ทุกคนจ้ะ ดอกนี้ได้ โอ้ยุงยุงยุง โอ้ยุงเยอะยุงเยอะ เอาหัก ปะโถเอ้ย ความที่ดินแห้งมากอะนะทุกคน นี่อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน ต้องตาดีๆนะคะ นี่ นี่จ้ะรัชราก็เห็ด อร่อยค่ะ เห็ดพวกนี้พี่ย่าชอบแกงอร่อยมาก เจออีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้อย่างสวย โอ้ยแห้ง โอ้ยยุงแหมสู นี่ อ๋อ อย่างสวยเลย ไปจ้ะ โอ้ได้แกงแล้วทุกคน โอ้ย ทุกคนดู ความที่เขาอยากจะเกิดอยากจะขึ้นนะเนาะ ตะกี้นี่แดดอกนี้ใช้ได้แต่อันนี้เหี่ยว โอ้ เสียดายจัง ทุกคนเห็ดเกลือออกแล้วค่ะ เห็ดเกลือออกแล้วค่ะทุกคน เย้ เห็ดเกลือ อุ้ยรู้สึกแมงกิน ได้แต่ดอกก็เอา ถ้าใครไม่รู้จักอย่าเก็บนะทุกคน พี่ย่ารู้จักนะคะ อันนี้คือเห็ดเกลือ เดี๋ยวพี่ย่าจะ ใส่ ชื่อไว้ อุ้ยแมงกินค่ะทุกคน แมงกิน เดี๋ยวไปตัดออกค่ะ เดี๋ยวไปตัดออกค่ะ เห็ดเกลือค่ะ เย้ เอาไม่ได้ใส่ถุงมืออีกแล้ว เดี๋ยวนะ ข้างๆเห็ดเกลือนะทุกคน มีรัชชูราอีกหนึ่งดอก เอ้า โอ้ย อย่าเอาเขาเลย เอาไปเฉพาะเห็ดเกลือสองดอกจ้ะ ทุกคนพี่ย่าพาจะพาออกจากป่าแล้วนะคะ เพราะว่ามันมืดเนาะ ตอนนี้คือเวลาประมาณบ่ายสามโมงแต่มันมืดมากเลยจ้ะทุกคนคะ ยังไงเดี๋ยวพี่ย่าฝากตำไลเพื่อเป็นกำลังใจพี่ย่าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เห็ดเยอะเยอะอยู่นะคะ ทุกคนอยู่ในรถเนาะ โดยเฉพาะเห็ดอ่า เห็ดตับเต่าหรือเห็ดเห็ดตับควายพี่ย่าดีใจมากเลย เป็นเห็ดของเป็นเห็ดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะทุกคนดีใจมากเลย ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ย่า Tanya Diary's Life ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า นี่คือผักตั๊กแตนที่เก็บมาได้วันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ย่าให้ดูนะแล้วหลังจากนั้นใช่ไหมพี่ย่าก็พาเข้าป่าใช่ไหม ไปดูเห็ดใช่ไหมก็ได้เยอะอยู่เด้นี่จ้า อันนี้เป็นอินดิงโกหรือว่าเห็ดเห็ดตับควายหรือว่าเห็ดตับเต่า นั่นเองนะคะ อร่อยกรุบกรอบค่ะ เป็นเห็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือคริสตศักราช สองศูนย์สองสอง วันนี้วันที่สิบเจ็ด เอ่อยูนยูน เอ่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นเห็ดดินเห็ดก่อนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้เป็น เป็นเห็ดเกลือนะคะสำหรับเห็ดเกลือที่ใครที่ไม่รู้จักอย่าเก็บนะ เพราะว่าเขา เขามีมีคู่เหมือน แต่พี่ย่ารู้จักนะคะ เวลาเราลอกออกเนี่ยเขาจะเป็นขาวค่ะ แล้วเนื้อข้างในเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพู สีแดงๆสีชมพูนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ นะคะ ถ้าใครไม่รู้จักอย่าเก็บนะจ๊ะ แต่พี่ย่าเก็บเก็บทุกปีนะจ๊ะ แล้วส่วนอันนี้เป็นเห็ดเห็ดตับควายที่เขาแก่แล้ว แล้วก็เห็ดผึ้งน้อยพี่ย่าจะเอามาทำเชื้อเห็ดค่ะทุกคน ก็วันนี้จะกินนี่กับอันนี้นะคะ นี่จะกินวันนี้ค่ะ